วิธีปรับทิศและขนาดในเรื่องเวกเตอร์ทำแบบนี้แนวคณิตหนึ่งโจทย์กำหนดให้เวกเตอร์ u เป็น สาม ไอ แล้วก็ สี่ เจ พี่ขอเขียนในรูปเมทริกซ์นะ เราจะได้เวกเตอร์ u เป็น สาม ไอ แล้วก็ สี่ เจ หลังจากนั้นให้เวกเตอร์ w มาเป็น ai แล้วก็ bj ทีนี้คำพูดถัดไปเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะมันเป็นการปรับทิศทาง เขาบอกว่าโดยที่เวกเตอร์ w มีทิศเดียวกับ u คำว่าเวกเตอร์ w มีทิศเดียวกับ u หมายความว่าเวกเตอร์ w ของเราเนี่ยหน้า i หน้า j ต้องเหมือนเวกเตอร์ u ซึ่งหน้า i หน้า j ของเวกเตอร์ u เป็น สาม สี่ เพราะฉะนั้นของ w ก็ต้องเป็น สาม กับ สี่ ด้วย เพราะมันมีทิศเดียวกันหน้า i หน้า j ของมันทั้งคู่ก็ต้องเหมือนกัน ตอนนี้เวกเตอร์ w ของเราเนี่ยมันจะเป็น สาม ไอ แล้วก็ สี่ เจ หลังจากการปรับทิศทางเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้มันยังไม่ใช่ w ของจริง เพราะ w ของจริงอ่ะมันต้องมาหาขนาดต้องมาใส่แอปขนาดต้องเป็น สิบ เราก็ไปหาขนาดของอันเก่าก่อนว่าเฮ้ยไอ้ w อันเก่าเนี่ยขนาดเป็นเท่าไหร่ แล้วค่อยมาปรับให้มันเป็นเลข สิบ ทีนี้วิธีการหาขนาดเนี่ยตามสูตรเวกเตอร์เนี่ยมันก็จะมี square root และเอา i ที่เป็นเลขสามมาไปกำลังสองตรงกลางเป็นบวกเสมอ แล้วก็ j ที่เป็นเลขสี่ไปกำลังสองน้องก็จะได้เก้าแล้วก็ตามด้วยสิบหกแล้วก็ใส่ root ซึ่งเก้ากับสิบหกอ่ะมันจะได้ยี่สิบห้าทีนี้ root ยี่สิบห้าเนี่ยเราจะตอบเลขห้าแสดงว่าขนาดอันเก่าอ่ะเป็นเลขห้าน้องก็ต้องนึกว่าห้าต้องคูณใครวะถึงจะเป็นสิบซึ่งแม่งต้องเป็นเลขสองแน่ๆเพราะสองคูณห้าได้สิบถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากปรับ w ให้ขนาดมันเป็นสิบอ่ะเราก็ต้องคูณเลขสองเข้าไปเพื่อให้ขนาดมันเป็นสิบและเราก็เอาสองแจกเข้าไปที่สมาชิกทุกตัวเราก็จะได้เป็น หก ไอ แล้วก็ แปด เจ เพราะฉะนั้นก้อนนี้คือเวกเตอร์ w จริงๆที่มีการปรับทิศแล้วก็มีการปรับขนาดและเขาบอกว่าเวกเตอร์ w เนี่ยเวลามาเทียบตามตำแหน่งแล้วเนี่ยคนแรกจะเป็น A คนหลังจะเป็น B เขาก็เลยเป็นการหา A บวก B ซึ่ง A เป็นเลขหกและก็ B เป็นเลขแปดบวกกันก็เลยตอบ สิบสี่ นั่นเองสำหรับน้องม หก ที่อยากไปลงลึกในข้อสอบคณิตหนึ่งพี่แนะนำเป็นคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ทักมาสมัครได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอปสีเขียวมีตัว at sign นะ math underscore daf พี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน